สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของการถวายความไว้อาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งสถานการณ์งานแต่งงานก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเหตุการณ์ในปัจจุบันค่ะ โดยงานนี้นะคะทางคู่บ่าวสาวก็ได้เตรียมทางด้านของเข็มกลัดเป็นโบว์สีดำเตรียมไว้ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
นะคะ เพื่อร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่งสักครู่ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เอาละค่ะ เรียบร้อย ขอบพระคุณนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ พระองค์จะทรงสถิตอยู่ในใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ หลังจากนี้เราจึงจะขออนุญาตเริ่มทุกๆพิธีการตาม
ข้าพเจ้าขอน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพิธี พิธีกรงานแต่งอุบล